สวัสดีครับพบกับผมโมอีกแล้วนะครับผมกับ Call of Duty Modern Warfare Remaster นะครับผมใน part ที่ 6 แล้วหลังจากเหตุการณ์คราวที่แล้วนะครับผม เราได้บังคับเป็น AC 130นะครับผมพากัปตันไพออกมายิงสนับสนุนกัปตันไพ เราก็จะตัดมาที่นาวิกโยธินคนเดิม คือพอลแจ็กสัน หลังจากที่บุกเข้าเมืองเพื่อไปตาม ล่า
Heavy fighting continued throughout the night as U.S.
ไอ สัตว์นะครับผม การต่อสู้ยังคง ต่อสู้กันอย่างหนักหน่วง
Marines continued to push towards the capital city in pursuit of Khaled al-Assad.
ทั้งกลางคืน โดย นาวิกโยธิน
Sporadic fighting can be heard as the bulk of al-Assad's forces fall back towards the presidential palace.
มี ทางการบอกว่าอะไรนะเอาไอ สัตว์แม่งถอยกำลังไป
Command, this is Lieutenant Vasquez. War Pig is en route.
ศูนย์ควบคุมนี้ คือ
We're not missing this party.
ร้อยโทวัตเกตวอลพิกใช้งานได้แล้วเขาจะไม่พลาดงานนี้ ก่อยูเรเนียมเครื่อง 1,500 ปืน .50 โอ้โหแล้วก็ปืนใหญ่รถถัง120 มิลลิเมตรนะครับผม ไป แจ็คสันมาตรงนี้เร็ว ไอ้เหี้ย มีศัตรูอยู่ตรงทางด้านเหนือนั่นกูเห็นแล้วเพื่อน ขอบคุณที่ช่วย เราจะคุ้มกันตรงปีกขวาไอ้ปีกซ้ายเอาไว้ ได้ ตายไหม ตายไหม ตายห่าหมดยัง ยัง ยิงต่อ โอ้ไม่มีเลยโอ้นั่นไงนั่นไง กระสุนหมดไอ้เหี้ยชิบหาย กดหนักโอ้มีกดหนักไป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  ตาย อะไรมีฮอ ได้สัตว์ได้ ตาย ตายยกลำเอ้ายิงไม่โดน ไอ้เหี้ยลำนี้ยิงไม่โดน เอ้าเมื่อกี้กูเล็งแม่นแล้วนะช่างแม่ง ไปฆ่า ตายหมด ไอ้พวกกบฏไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยโดนรถถังชนตาย ไม่ตายเว้ย รีโหลด โอเค ไปเคลียร์พื้นที่ข้างหน้าให้ด้วยอุ้ยปืน M4A1 กูลืม ระวังชั้นบนด้วย โอเคครับเราต้องจัดการเคลียร์ให้ War Pig ไปข้างหน้าให้ได้นะครับผม ตรงนั้น1 นาฬิกา โอเคล็อกเป้ายิง ข้างบนข้างบน ข้างบนข้างบนกูเห็นแล้วข้างบน ข้างบน ยิง ยิงครับตาย เอ้ยเอาคืนไป reload ยิงตาย ตาย 11:30 ยิงตรงระเบียง ตาย ตาย อีกไหม ตาย ยังไม่ตาย reload ตาย ก่อนหลบก่อนหลบก่อน reload ทาง12 11 นาฬิกาชั้น2ยิง ผมแม่งโคตรเยอะ ข้างบน 12:30 ชั้น2ล็อกเป้ายิง ไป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  ไปไปไป มีไหม มี เคลียร์ไหม มีเคลียร์ แต่ผมว่าชั้นบนไม่เคลียร์ แน่ๆ เรียบร้อยไป ยิงฆ่าแม่ง ยิงทะลุแม่งเลย เคลียร์ไหม เคลียร์โอเคเคลียร์เคลียร์ ยิงไหนอีกอ๋อนี่ ยิง เอาโวซินี่คือ War Pig เราเคลียร์ที่จะเดินหน้าไปต่อได้แล้วไหม โอเคกำลังเคลื่อนพลไป ตาย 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 reload ไอ้เหี้ย RPG reload ไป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  เฮ้ยแม่งไอ้เหี้ยมึงร้อยยศร้อยโทมึงไอ้เหี้ยวิ่งตัดผ่าน หน้าปืนไอ้เหี้ย ไอ้สัส ไป reload ไป reload ตาย เคลียร์พื้นที่ ตาย เคลียร์ ไม่เคลียร์ reload เคลียร์โอเคไป กระสุนก็จะหมดนะครับ ไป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  ปิดเคลียร์ เอ้ยจ่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไม่ใช่จ่า ไอ้เหี้ยจ่าอะไรถูกแล้วไอ้เหี้ยผมก็สับสนยศนะครับผมบางอันมันเหมือนชื่อมันเหมือนกันไอ้เหี้ย ไปหลบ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  โอ้ เอาคนหนักเขาบุกแม่งเลย ตาย เคลียร์ไหม ไม่มีเคลียร์ ไปไปไปเคลียร์ชั้นบน แฟต ตาย ตายหาหมดไหม เคลียร์ไหม เคลียร์เคลียร์ โอเคครับเคลียร์ ไป reload ไปครับ100 นัดสุดท้าย100 นัดสุดท้าย โอ้ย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 จะตายจะตาย หลบก่อนหลบก่อน ไป ชุดนี้ให้พวกมึงเลย ตาย เอาระเบิดเข้าไป ระเบิดปาเข้าไป เฮ้ยเอาคืนไป ให้มึงเอาคืนไปเรียบร้อยตายไอ้สัตว์ โดนของตัวเองตาย ไป น่าจะเคลียร์ตรงนี้ชั้นแรก คลิปโดนยิงกดตรงเนี้ย มาหน่อยมาช่วยหน่อยเพราะมันกำลังถอยแล้ว มันน่าจะเป็นกับดักอ๋อถอยแบบให้เราชะล่าใจนะครับ โหเนี่ย M4 Sniper โอ้ เรียบร้อยตาย ตายหาหมดแล้ว ยัง ยิงรถแม่งเลยตายไป ไม่ต้องดันแล้ว เอ้า เบลอไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหดูครับตายโคตรโง่ไม่เป็นไร เล่นมาเพิ่งตายครั้งเดียวทั้งเกมไม่เป็นไรครับเอาใหม่ มีพลาดกันได้ เราจะอยู่ห่างๆรถเข้าไว้นะครับ ยิง sniper sniper ตาย ปาระเบิด เอาไปเลย ให้ยิงรถนะครับผม ยิงรถยิงรถยิงรถ ยิงรถไปเลย นี่เอาไป ตาย ระวังนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูโดนนี่ เอ้า เชี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยไอสัตว์เกิน ไอ้เหี้ยเกินไอสัตว์ ไปครับ ไอ้เหี้ยช่างแม่งต้องอยู่ห่างๆแล้ว ตาย ตายหาหมดไหม ตาย โอเค ไอ้เหี้ยเอ้ยตายโง่สองรอบนะครับผม เอ้ยขอปืนมึงหน่อย พี่เบพูดแบบพี่เบครับเอ้ยขอมึงขอปืนหน่อยเออเอาไปเลย <laughs> AK ดีกว่าชอบ AK แล้วไปทางไหนต่อ ใช้ AK แม่งเนี่ยใช้ปืนศัตรู โอเค breaching breaching ไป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  breaching ไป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  มีไหม อ๋อ เฮ้ยมีรถถังกำลังมา นี่ก็บาโวซิก มี รถถังอยู่หลังตึกทางคุณ10 นาฬิกา รับทราบบาโวซิกเดี๋ยวจัดการแม่ง โอ้ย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  ยิงเรียบร้อยรถถังเรียบร้อย โอ้ย ตายห่าหมด ไงต่อ วู้ฮู้ วู้รา ยิงได้ดีมากวอพิก ออกจากที่นี่กันดีกว่า โอเค ไปครับ รับทราบ Bravo 6แล้วเราไปถึงที่ตรงนั้นยัง Bravo 6นี่หน่วย platoon 2กำลังไปจุดนั้นรับตัว สถานะเป็นไงบ้าง เราอยู่บนไฮเวย์4เดี๋ยวจะไปเจอกันกับหน่วยที่2นะครับผม ไปทางไหน ไปครับไปที่จุดรับตัว ที่เนี่ย ชึบ รอเพื่อน พอมามาแล้ว yeah ร้อยนี่คือร้อยโทบาเกตร้อยโทบาเกตนี่คือเอารอ23แท็กฟอร์กำลังจะไปจับตัวไอสัตว์นะครับผม โอเคนาวิก ทุกคนขึ้น จะไปที่จุดของไอสัตว์ใหม่นะครับผมรอบนี้ไม่รู้จะเจอป่ะ โอเคครับก็จบไปกับ part ที่6นะครับผมก็เจอกัน part หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ